ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนาวิหงมีหัวหน้านกพงศกรนะคะไดอารี่หมอลำหมอลำไดอารี่ไดอารี่ไดมอนด์นะคะช่วงนี้เราจะมาบุกสวนกันนะคะสวน ผักสวนครัวเราจะมาบุกสวนสวนผักปลอดสารพิษนะคะเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างมีผลผลิตอะไรบ้างแล้วก็จะมา เก็บผักพื้นบ้านเก็บผักที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยกินเป็นผักที่เป็นวัชพืชเป็นสมุนไพรด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองตามธรรมชาติเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นผักชนิดไหนนะคะไปกันเลยค่ะ นี่ สวนผักปลอดสารพิษค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีทั้งพริกมะเขือ หอม กะหล่ำดอกกะหล่ำ ปี อันนี้ปลูกใหม่นะคะ เล็กๆยุบยุบยิ้มยิ้มค่ะ อันนี้หอมก็ปลูกใหม่ค่ะ อันนี้หอมยังไม่โผล่ดินนี่กำลังโผล่ดินค่ะ แปลงนี้เพิ่งโผล่ขึ้นมาค่ะ ขึ้นช่ายเหลือนิดเดียว อันนี้คือ เอ่อ กะหล่ำกะหล่ำปีค่ะ บรอกโคลี ข้าลุงค่ะอันนี้ข้าลุง คะน้าค่ะข้าลุงกับคะน้านะกับลุงก็ใกล้ๆเคียงกันค่ะ อันนี้มะละหุ่งค่ะ นู่น ยาวไปถึงนู่นนะคะ เจ้าของฟาร์มอยู่นู่นค่ะ คุณป้าอยู่นู่นค่ะ อันนี้สลัดค่ะสลัดปลูกใหม่ค่ะ สลัดปลูกใหม่ อันนั้นผักกาดวาซาบิค่ะผักกาดวาซาบิทำไมแก่จัง ผักกาดหินคือเถ่าแท้ คะน้าอีกแปลงนี่สลัดค่ะซิส สลัดค่ะ สปริงเกอร์ค่ะใช้ใช้ระบบสปริงเกอร์นะคะเพราะว่ารดไม่ไหวค่ะมันเยอะเกินไป แล้วก็นู่นอีก ทางพุ่นเป็นยังพุ่นแม่ป้า ขึ้นช่ายแล้วก็คะน้าค่ะ อันนี้คะน้าอีกค่ะ ข้าลุงค่ะข้าลุงค่ะ ลุงกับน้ามันใกล้เคียงกันค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราไม่ต้องการค่ะสิ่งที่เราต้องการก็คือ แอนแอนแอน ใช่ล่ะ นี่บอกแม่ป้านี่ฉีดยาป่ะนี่ ปลอดสารพิษค่ะเก็บได้ ปลอดสารพิษนี่สิ่งที่เราต้องการค่ะ นี่ มันเกิดขึ้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ปลูกนะคะ เคยกินไหมคะ ใช่ล่ะเอามันคือบ่ขาด ผักแว่นค่ะผักแว่นขมผักแว่นขมผักแก่นขมผักแก่นขมค่ะ นี่ นี่ มันก็จะเป็นดางเล็กๆติดอยู่กับดินแบบนี้นะคะ ผักแว่นขมค่ะ ผักแว่นขมผักแก่นขมภาษาไทยเรียกผักอะไรไม่ทราบค่ะ ภาษาไทยไม่ทราบชื่อค่ะว่ามันคือมันชื่อผักอะไร แต่ภาษาอีสานเอิ้นผักแก่นขมค่ะ เคยกินบ่พี่น้อง เอาไปลวกก็แซ่บค่ะเอาไป แต่ว่า เข้ากันที่สุดคือแกงปลาเข็งค่ะ แกงปลาเข็งเข้ากันที่สุด ในบรรดาเมนูแกงทั้งหลายแหละ แกงปลาเข็ง เข้ากันสุดค่ะ มีรสชาติขมแล้วก็จะมีผักคู่เหมือนอีกผักคู่เหมือนเหมือนเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นสีเขียวใสๆนะคะเขียวใสๆ แต่มีรสเปรี้ยว ผักแว่นส้มค่ะ ผักแก่นส้มอันมีรสเปรี้ยวนะนะคะ อันนี้คือผักแก่นขมค่ะนี่ ตัดไปเลยตัดให้ขาดเลยชับชับชับค่ะ ใครอยากได้ผักนะคะ ต่างๆ ผักคะน้าผักอะไรต่างๆก็ มาค่ะมาที่สวนค่ะบ้านหนองบัวบานตำบลไซมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะพิกัดบ้านโคกสง่าบ้านนางงามบ้านหนองว่าสุขใจ ตำบลทรายมูลค่ะ พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายแหล่ค่ะ มาค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะยินดีรับต้อนค่ะยินดีรับต้อน มีทุกอย่างค่ะไม่มีแต่ยาบ้าค่ะ เราจะเอาเฉพาะอบอวบนะคะ เพราะเราสวยเลือกได้ค่ะวันนี้ อันนี้สาระแหน่ค่ะสาระแหน่ ผักปลอดสารพิษค่ะ สาระแหน่เพิ่งปลูกมันยังไม่ แตกกอนะจ๊ะ สาระแหน่ ผักแว่นขมเอาอ่อนๆนะคะ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาทุ่งนาของเราที่แบบว่าเกี่ยวข้าวไปเสร็จแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมา เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ สังเกตดีๆนะคะ นี่เอาให้ดูชัดๆลักษณะมันจะเป็นเช่นนี้อ่ะอ่ะอ่ะดูต้นนี้ก็แล้วกัน อันนี้ใบชัดเจนดี นี่ เห็นแบบนี้กินได้ค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะมันจะมีรสขม แบบนี้นะคะ รสขม นางก็จะมีรสขม ประจำตัว แล้วก็มีกลิ่นบอกไม่ถูก กลิ่นเหมือนหำเด็กค่ะ พูดง่ายๆคือกลิ่นเหมือนหำเด็กค่ะ ถ้าอยากรู้เป็นยังไงต้องไปดมหำเด็กแล้วก็ มาดมผักมากินผักดูนะคะนี่ อ่าดูใบใหม่นะคะเอาดูใบชัดๆค่ะ ใบจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เป็นแผงเป็นแผงลอยๆออกแบบนี้อ่ะนี่ นี่เป็นแผงแบบนี้ ใบแบบนี้ กินเหมือนหำเด็กค่ะ มีรสขมนะคะ เป็นผัก พื้นบ้าน เป็นพืชสมุนไพรเหมือนกันค่ะ ผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์ค่ะ ผักแว่นขมค่ะผักแก่นขมค่ะ มะเขือ อันนี้มะเขืออะไรนี่มะเขือมะเขือม่วงมะเขือมะเขือน้อย มะเขือคืนมะเขือคืนบ่นี่แม่ป้า มะเขือเล็กค่ะดกมากนะคะมะเขือก็มีนะคะใครสนใจก็ อ่าค่ะ อันนู้นมะเขือใหญ่ค่ะนู่นมะเขือใหญ่อยู่มุมทางนู้นค่ะมะเขือใหญ่แล้วก็พริก อยู่มุมทางนู้นค่ะมะเขือใหญ่แล้วก็พริกอันนี้แตงกวาเดสมอลเล่ไปแล้วค่ะ แตงกวาดับชีวันไปแล้วค่ะ เรียบร้อย หมดฤดูกาลของแตงกวาไปแล้วค่ะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพริกปลูกใหม่นู่นอีก นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทุ่งนากันค่ะว่า มันอยู่แบบไหนลักษณะอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูทางนี้แล้วเราก็จะไปดูทุ่งนาค่ะว่ามันอยู่แบบไหนลักษณะอย่างไรนะคะ นี่ นี่ อันนี้ ผัก กวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งแอนกวางสี ปลอดสารพิษค่ะดูลักษณะต้นเลยค่ะพร้อมเพียวเรียวบาง อันนี้คือคุณป้าเจ้าของสวนค่ะ ฮดผู้เดียวค่ะ หาบตายแยก หาบ หาบหายตายวา หาบหายตายวา ดูค่ะอ่ะหลักฐานค่ะปลอดสารพิษขนาดไหนคะ บ่งามหรอกค่ะผักปลอดสารพิษก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ แต่ปลอดภัยสำหรับคนกินค่ะปลอดภัยสำหรับคนกินมันก็จะมีแมลงเจาะแบบแทะแบบนี้ค่ะ แต่รับรองว่าปลอดภัยค่ะ
นี่ไม่ได้หมองนี้ยังสมบูรณ์แบบ
อันนี้ค่อยสมบูรณ์แบบเพราะว่าแมลงกินไม่หมดค่ะ อันนั้นมันอยู่รอบขอบแมลงมันก็จะบินออกมาจากป่ามันก็จะมากินแปลงนั้นก่อนแล้วมันไม่มาถึงแปลงนี้ พูดง่ายๆคือมันโง่ค่ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ว่ามันจะอยู่อย่างไรนะคะ ทุ่งนาตามทุ่งนามันจะอยู่แบบไหนให้คุณผู้ชมเห็นกันจะๆไปเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ อันนี้พริกค่ะ ปลูกใหม่กำลังออกดอกค่ะ กำลังออกดอก แบบอย่างสวยงามเลย สวยงามมากๆ พริกจินดา จินดามณีไปค่ะ นู่นค่ะ พิกัดของเราคือทุ่งนาค่ะ เราจะลัดเลาะไปบริเวณนี้นะคะ มาถึงแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ เต็มไปหมดเลย แต่อยู่ทุ่งนาไม่สวยเท่าอันนั้นนะคะ นี่ มันก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ตาม ต้นข้าวแบบนี้ ตอข้าวแบบนี้ นี่ เหมือนกันค่ะ นี่ อยู่ตามทุ่งนา มันก็จะอยู่ ตามแบบว่า แต่มันจะไม่สวยเหมือนที่ดิฉันไปเก็บมาแรกๆนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นแดงๆแบบนี้ ออกสีแดงๆแบบนี้ เพราะว่ามันโดนแดดจัดเกินไป อันนั้นมันมีสแลนบัง เนี่ย ใช่มันหมดเลยค่ะ ใช่มัน ใช่หมดเลยนี่ แดงๆแบบนี้ก็ใช่ อืม มันจะไม่สวยค่ะ มันจะเป็นสีแดงๆค่ะ มันจะอยู่ตามนี่แหละค่ะ ตอข้าว ผสมผสานกันอยู่นี่แหละค่ะ ตรงไหนที่มีแดดถูก แต่มันจะไม่สวยนะคะ มันจะไม่น่ารับประทานเหมือนที่เราไปเก็บมา อันเราไปเก็บมานะมัน มันอยู่ตามสวนผัก สวนผักนี่ นี่ใช่มันหมดเลยค่ะ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยค่ะ แดงๆแบบนี้ใช่หมดเลย นี่ อันไหนที่มีตอฟางปกปิดแบบนี้ เนี่ย มีฟางปกปิดแบบนี้ก็จะสวยนิดนึง เพราะว่า มันไม่โดนแดดมาก ถ้าคุณผู้ชมไปตามไร่ตามนา ท้องไร่ท้องนาก็ สามารถเก็บมากินได้นะคะ ผักแว่นขมค่ะ เห็นไหมคะ ปลอดภัยค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ เป็นผักที่ ไม่มีสารพิษค่ะ กินได้ค่ะ ผักป่า อันนี้อ่อนมากเลย ดิฉันไม่ชอบค่ะ มันด่างเล็กเกินไป มันด่างน้อยโพด ก็ใส่อื่นด่างน้อย แต่หาคู่เหมือนมันไม่เจอค่ะ คู่เหมือนมันผักแก่นส้ม ผักแก่นส้มหาไม่เจอ เดี๋ยวเราจะไปหาผักแก่นส้มดูนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันหาผักคู่เหมือนไม่เจอค่ะ ก็เลยมีตั้งแต่ มีแต่ผักแก่นขมค่ะ ผักแก่นสมบ่มีค่ะ หาผักคู่เหมือนไม่เจอ เดี๋ยววันหลังถ้าหาผักคู่เหมือนเจอ เดี๋ยวดิฉันจะมาถ่ายให้ดูก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ รักทุกท่าน รักทุกคน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโควิด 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 อัปปีนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ